นะครับผมก็ เข้ามาเปิด ไลฟ์สดเป็นครั้งแรกนะครับก็ ขั้นตอนอะไรต่างๆก็ยัง ลองลองไปก่อนนะครับ นะก็นำพระนะครับที่สะสมไว้นะครับนำออกมา เสนอนะครับหากท่านใดที่สนใจอยากจะเช่า ก็สามารถติดต่อ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ศูนย์ แปด เก้า ห้า สอง ศูนย์ หก สี่ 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 นะครับอันนี้ก็เป็นครั้งแรกของผมนะครับที่มาเปิดไลฟ์สด นะครับ ความจริงก็เคยอัดคลิปมาหลายๆครั้งแล้วนะครับก็ ก็มีท่านผู้ติดตามนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณอย่างมากเลยนะครับที่กดติดตามเป็นกำลังใจนะให้กับ ผมนะครับนะแล้วผมก็ ขอชี้แจงนะครับสำหรับที่เคย อัดคลิป วิดีโอลงไปนะครับที่เชิญชวนท่านมาร่วม ทอดกฐินนะครับก็อันนี้ก็ ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนะยอดก็ ผมก็ไม่ได้ติดตามนะครับว่ายอดเท่าไหร่นะแต่ยอดของผมที่ไปร่วมทอดกฐินสามัคคีนะวัด ดอนทองเนี่ย จังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ยนะครับก็ เจ็ดพันแปดร้อยหก บาทครับ นะก็ต้องขอขอบพระคุณที่ร่วมนะครับ ท่านที่ร่วม ในการทำบุญ มาด้วยกันก็ขออนุโมทนาบุญขอให้ท่านนะครับและครอบครัวนะครับมีความสุขความเจริญนะครับคิดสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จ สมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับร่ำรวยเงินทองนะ นะครับสำหรับ การไลฟ์สดครั้งนี้นะครับผมก็จะนำพระที่ นะออกมานำเสนอให้ท่านชมนะครับนะแล้วก็หากท่านใดที่จะเช่าบูชานะครับ ไลน์โทร ไอ ดี ไลน์โทรเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับนะก็ต้อง อันนี้เป็น หลวงพ่อแพรนะครับนะเป็นเหรียญหลวงพ่อแพรนะครับ เนื้อสวยมากนะครับ เป็นเนื้อ ผมนั่นอาจจะไม่ค่อยชัดสักนิดหน่อยนะเพราะว่า อันนี้เป็นครั้งแรกของผมนะที่ไลฟ์สดนะครับ อาจจะยังไม่มีคนท่านใดที่เข้ามานะผมก็ไลฟ์ให้ท่านชมไปแล้วกันนะครับ หากท่านใดที่สนใจจะติดต่อก็ติดต่อมานะครับ เข้ามาทักทายกันครับเข้ามาพูดคุยกันนะครับ อันนี้หลวงพ่อแพรนะครับ พยายามทำให้ มีความชัดเนี่ย อันนี้ว่าก็ มันเป็นเหรียญเนื้อกระไหลทองนะครับก็จะ มีเงาสะท้อน ถ้านั่นไปก็มืดเนี่ย อันนี้ก็เริ่มเข้ามาแล้วครับสี่นาทีนะก็ยัง ยังปรับความชัดเจนอยู่นะเพราะว่าเป็นครั้งแรกของผมนะครับอันนี้ต้องขอบอกไว้ก่อนเลย นะครับ เดี๋ยวก็อาจจะ ไลฟ์ประมาณสัก ดูก่อนดูท่าทีก่อนนะครับอาจจะไลฟ์ประมาณสักสิบห้านาที ยี่สิบนาทีนะครับก็ดูก่อนว่า ท่านผู้ติดตาม เพื่อนสมาชิกนะหรือว่า เอฟ ซี ที่ติดตามนะ เข้ามาชมหรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าสนใจอยากจะ บูชาก็ติดต่อเข้ามานะครับ นี่ให้ท่านหลวงอันนี้เป็นหลวงพ่อแพรนะครับวัดพิกุลทอง นะครับ เป็นเหรียญเนื้อสวยนะครับ นี่เป็นด้านหลังนะฮะ กว่าจะปรับจูนให้ท่านได้ เห็นความชัดนี่ก็ ยากอยู่นะเพราะว่ากล้องของผมไม่ไม่ค่อย นะครับ แรกนะครับ นี่ก็ อาจจะชัดไม่ชัดนะก็โทรมา ขอดูใหม่ได้นะครับ หรือท่านจะ อันนี้เป็นพระผงครับ หลวงพ่อคูณ วัดบ้านไร่นะครับ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะครับ ผมก็พยายามทำให้ ชัดนะอันนี้เป็นครั้งแรกนะครับต้องขอขอบพระคุณนะครับที่ท่านที่เข้ามาชมนะครับ เป็นการไลฟ์สดของผมครั้งแรกนะตอนนี้ต้องบอกไว้ก่อน นะครับก็ ครั้งแรกก็เป็นการทดลองนะครับนะ ก็พยายามจะปรับปรุงแก้ไขต่อไปเรื่อยๆนะอันนี้ต้องขออภัย ท่านที่เข้ามาชม นะครับ นี่ เป็นพระเนื้อผงนะครับเนื้อกระเบื้องนะฮะ รุ่นปฏิสังขรณ์อุโบสถนะครับหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะวัดบ้านไร่นะครับ อันนี้ก็ ให้ท่านชมเรื่อยๆนะครับนะ ก็พยายามนะครับจะพยายาม ให้ท่าน ได้ เห็นความ ผมก็นะ ทำอะไรก็ทำยากนะเพราะ คนไม่เคยนะนะครับ นะครับ ข้างในก็อันนี้จะมีพร้อมกล่องนะครับนะพร้อมกล่องเลย นะครับ ส่วนสนนราคาก็ โทรมาพูดคุยกันครับนะ เพราะผมก็ไม่ ไม่เคยนะคือไม่เคยอันนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อน นะครับข้างในก็จะมีสายสิญจน์นะครับ สายสิญจน์ที่เขาทำพิธีพุทธาภิเษกนะครับ นะครับ องค์ต่อไปอีกองค์นะครับนะเป็น หลวงพ่อคูณนะครับ เป็นรูปหล่อเหมือน ล้อแม็กอย่างเงี้ยครับ กล้องผมก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ นะ พยายาม นี่รุ่นเสาห้าคูณพันล้านนะครับ เหมือนล้อแม็กเลยนะครับ อันนี้ นั่นปีพุทธาภิเษกเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดนะครับ ผมจะทำยังไงให้ มีความชัดเจนกว่านี้เนาะ นะครับเข้ามาชมเข้ามาทักทายกันนะครับนะ ก็ ขอบพระคุณนะครับที่เข้ามานะ ของผมก็เป็น เพิ่งจะ ลองไลฟ์เป็นครั้งแรกนะครับ ไลฟ์เป็นครั้งแรกต้องบอกไว้ก่อน ทีอาจจะ ไม่ค่อย ชัดนะกล้องเราก็ไม่ค่อยชัดด้วยนะครับ องค์ต่อไปครับเป็น สมเด็จวัดระฆังนะครับสมเด็จวัดระฆัง สมเด็จวัดระฆัง รุ่นร้อยปีนะครับรุ่นร้อยปี อันนี้ก็มีกล่องด้วยนะครับ นี่มีกล่อง นะครับ อันนี้ถ้าใคร อยากจะ ถ้าบูชาก็ สนใจทักทายเข้ามาครับ ทักทายเข้ามานะครับ สนนราคาก็พูดคุยกันได้ครับ พูดคุยกันได้ เพราะผมก็บอกราคาไม่เป็นนะบางทีผมอาจจะบอก สูงไปนะหรือว่า ถ้าจะต่ำไปเนี่ยผมก็ไม่ไม่แน่ใจนะครับถ้าองค์นั่นเพราะว่าบางทีพระบางองค์เนี่ยผมก็เก็บมานานนะ ได้มานานผมก็สนนราคาว่าเออน่าจะราคาประมาณนี้เนาะเขาอาจจะเล่นกันราคาสูงราคาอะไรอย่างเงี้ยผมอันนี้คือผมไม่รู้เลยนะ ก็คือคือพระก็ อยู่ที่พุทธคุณเนาะ นะ พุทธคุณความชอบ ความชมชอบอะไรอย่างเงี้ยครับ ครับ เดี๋ยวไลฟ์ ดูดูนั่นก่อนนะครับว่าจะ ไลฟ์นานไหมเพราะว่ากล้องไม่ค่อยค่อยชัดนะ กล้องก็ไม่ค่อยชัดนะครับ เวลาไลฟ์มาก็บางทีก็ต้องขอ บางทีต้องขอไปปรับปรุง เพื่อให้เกิดความชัดเจนก่อนนะครับ นี้องค์ครับนะจะให้ท่านดูได้ชมนะครับเป็น พระสมเด็จนะพันท้ายนรสิงห์นะครับ พันท้ายนรสิงห์ นะ ของหลวงพ่อ ของหลวงพ่อกุ่นนะครับ อันนี้พันท้ายนรสิงห์นะ ของหลวงพ่อกุ่น พุทธาภิเษกก็คือวันเพ็ญ เดือนสามนะครับ จังหวัดสมุทรสาครนะครับเป็นรุ่นแรกนะครับหลวงสมเด็จพันท้ายนรสิงห์ นะครับของหลวงพ่อกุ่นนะครับ วัดพันท้ายนรสิงห์นะครับ จังหวัดสมุทรสาคร ด้านหลังนี่ก็จะเป็น รูป สิงห์นะ นะครับ นะครับก็ เปิดให้ท่านได้ชมนะครับผมก็เป็นการทดลอง ไลฟ์สดเป็นครั้งแรกนะฮะหากผิดพลาดอะไรก็ต้องขออภัยด้วย นะครับนะ บางทีความชัดเจนความนั่นอะไรของกล้องนะครับของผมมัน ก็เป็นคนไม่ค่อยมีถนัดในเรื่องของ ไอ ที ด้วยนะครับนะครับ อันนี้ที่เอาออกมาให้ท่านชมนี่จะมีกล่องทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้เป็นหลวงพ่อเงินนะครับเป็นหลวงพ่อเงิน นะ อะไหล่ทองยังอยู่เลยนะครับแต่แต่องค์นี้ได้มานานแล้วนะ นะครับก็จะเก็บอยู่ในกล่องนะครับ คือมันไม่ชัดอย่างเงี้ยนะครับ กล้องกล้อง กล้องก็จะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ จับ นะครับ บางทีอาจจะไม่ชัดเจนนะเดี๋ยวอาจจะต้อง เปิดถ่าย อัดวิดีโอให้ท่านชมอีกสักรอบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเพราะอันนี้คือความมันไม่ชัดนะต้องขออภัยจริงๆ นะครับ อีกองค์แล้วกันนะครับเป็น หลวงปู่ทวดนะครับนะ อันนี้น่าจะเป็นเนื้อว่านนะครับ เป็นเนื้อว่านนะ น่าจะใช่นะ นี่ก็ ปล่อยให้บูชาองค์ละ สามร้อยบาทนะฮะอันนี้สามร้อยบาทเก็บมานานแล้วความจริง บูชามา ก็จำไม่ได้เหมือนกันนะครับจำไม่ได้เหมือนกัน สำหรับองค์นี้นะ หากท่านชอบนะครับก็ติดต่อเข้ามานะครับ นะ โทรมาพูดคุยต่อรองกันได้นะไม่ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ นะก็จะขอบพระคุณอย่างมากเลยนะครับ นะครับ อันนี้ก็เกิดเปิดขึ้นมาไลฟ์สดนะนึกขึ้นมาก็ลองลองดูนะครับว่าเอ๊ะจะเป็นยังไงบ้างนะครับนะสำหรับการไลฟ์สดของผมก็ อาจจะ ถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างนะฮะก็ต้อง ขออภัยด้วยนะครับนะท่านใดที่ ชื่นชอบนะครับในพระของผมก็ ติดต่อเข้ามานะครับ โทรมาพูดคุยกันอันนี้เป็น หลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับอันนี้ก็อยู่ในกล่องเลยนะครับ ทุกองค์จะมีกล่องทั้งหมดนะครับ แต่ตอนนี้พอมาให้ชมแล้วเนี่ย ความชัดเนี่ยมันมันไม่ชัดนะ ก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับ ท่านสนใจก็ติดต่อเข้ามาแล้วกันนะครับนะติดต่อเข้ามานะครับ นะครับ สำหรับคลิปนี้นะสำหรับถ่ายทอดสดวันนี้ผมคงต้อง ยุติเพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านที่เข้ามาชมนะอาจจะมาชม นิดๆหน่อยๆนะก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับนะหากท่านใดที่สนใจนะครับก็เข้ามาชมนะครับพระสวยๆงามๆที่ผมนำเสนอไปนะครับตั้งแต่คลิปแรกนะจน ถึงปัจจุบันนี้ฮะก็มีหลายคลิปมีพระหลายองค์อยู่หากท่านสนใจก็ติดต่อเข้ามาครับตาม ไอ ดี ไลน์ ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับโทรมาพูดคุยกันนะฮะต่อรองได้ครับนะแนะนำได้นะครับนะผมก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับนะแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณอีกครั้งนะครับท่านที่เข้ามาชม กดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ ขอขอบพระคุณอย่างมากเลยจริงๆนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับหากมีโอกาสนะ หากมีโอกาสได้เจอกันนะฮะจะมาไลฟ์สดใหม่ให้ท่านได้ชมกัน นี่อีกนะฮะ ครับสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ